ค่ะ ก็เขาก็มีหลากหลายอย่างกับนี่ถืออยู่จ้ะพี่น้อง มาขายกับ 20 บาท 30 บาท พอกินเลยจ้ะ คนทำงานเขาก็ต้องกินแบบนี้นะจ๊ะ หมูปิ้งอย่างนี้แหละจ้ะ ปิ้งปีกไก่ ปิ้งตับเป็นสิจ้ะ มันกำลังปิ้งอยู่จ้ะพี่น้อง
ปิ้ง ปิ้งไก่
จ้ะ
อันนี้ปิ้ง
ปิ้งเนื้อ ปิ้งเนื้อจ้ะ
ปิ้งเนื้อพี่น้อง
เพิ่นกำลังปิ้งอยู่
จะแซ่บอยู่เลยพี่น้องเอ้ย กดเรื่องห้อยอยู่
เดี๋ยวเพิ่นกำลังปิ้งอยู่จ้ะ
เป็นตากินบ่
ปิ้งหมูนี่ก็มีหยัง มีหยังแน่เอื้อย มีขาหมู มีขาหมูแล้วก็อันมีอันดักแด้นะจ๊ะ เพิ่นก็สิมีแจ่ว มีหยังให้ มีปีกไก่ แล้วก็มีปิ้งปลา ปลาทูจ้ะ ปลาส้ม ปิ้งหมูเพิ่นก็พอกิน พอกิน ปิ้งเนี่ย ตอนนี้ไงเนี่ย 10 บาทเนาะ พอกินอยู่จ้ะ อันนี้ก็ 15 บาทแหนม แม่นบ่เอ่ย 15 บาทบ่ พอกินอยู่จ้ะ ถ้าสิมาแต่สบายก็ซื้อกับข้าวมากินเลยจ้ะพี่น้อง กำลังปิ้งเนื้อจ้ะ เพราะมันปิ้งเนื้อมันเป็นตาแซ่บเด้ มันเป็นแต่ปิ้งเนื้อ ตาแซ่บ ตาแซ่บ กำลังปิ้งอยู่จ้ะ ในกับข้าวมันก็มีหลายอย่างพี่น้องเบิ่งแน่
ได้กินเลยพี่น้อง
ไปแล้วบ่ล่ะนะ แล้วสิหาปิ้งเนื้อนะจ๊ะ หาปิ้งเนื้อนะ เอาปิ้งมาเลย แซ่บ เอามีแซ่บเลยก็ เอามีก็ได้จ้ะ ใส่สีสั่งสุกแล้วค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บอยู่เด้ ตัดมาเลย ตัดเป็นตอนเป็นตอน ตอนได้ไง 30 บาทตอน มีทั้งดักแด้ มีขาหมูแน่ มีอะไรจ้ะ ข้าวเหนียวจ้ะ ข้าวเหนียวจ้ะ
เหนียว
จ้า ข้าวเหนียว ก็ห่อละ 5 บาทบ่เอ้ย อันนี้ห่อละ 5 บาท แจ่วมันก็เป็นตาแซ่บด้วยนะ แจ่วเขาเบิ่งกันได้เลยเด้อ แจ่วมันก็เป็นตาแซ่บด้วยนี่นะ นี่
แจ่ว แจ่วตำ
แม่น แจ่ว แจ่วตำใส่กับข่าเพิ่น คล้ายๆกับแจ่วบองพี่น้อง แซ่บ ตำใส่ข่าหอมๆ มีกับปิ้งเนื้อจ้ะ แซ่บ
เข้ากันเลย เข้ากันเลยพี่น้องเอ้ย
จ้ะ ขายดีบ่ เพิ่นขายดีอยู่ ขายดี เพิ่นเฮ็ดแซ่บจ้ะเจ้า เฮ็ดของแซ่บเด้ เพิ่นก็ขายบ่แพงนำจ้ะ ขายพอดีอะ คนงานเขากินได้นะจ้ะ นี่นะคะ ขาวปิ้งเนื้อ ปิ้งเนื้อ พอกินอยู่ 30 บาทจ้ะ เป็นเท่าไหร่เอ่ย 50 บาท วันนี้ก็พอกินได้พี่น้อง ข้าวเหนียวก็ 20 บาท เดี๋ยวไปซื้อน้ำมันข้าวเหนียวห่อละ 5 บาท สี่ห่อ ก็มีปิ้งเนื้อจ้ะ มีปิ้งเนื้อ พอกินอยู่จ้ะพี่น้อง ก็ไม่ได้อิ่มจ้ะ ได้ที่ก็ซื้อแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ช่องชีชาแนลจ้า บ๊ายบายจ้ะ สวัสดีค่ะ สบายดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มาพบกับสาวแล็กซี่คือเก่าจ้ะ แล็กซี่สิมากินข้าวเด้อจ้า มื้อนี้มากินก๋วยจั๊บเด้อจ้า กินก๋วยจั๊บจ้า แล็กซี่ซื้อก๋วยจั๊บมากินเด้อจ้ะ นี่จ้ะ มาเด้อจ้ะ มากินนำแล็กซี่เด้อ มาเด้อจ้ะ มาพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกๆ คนมากินกับแล็กซี่จ้า นี่จ้ะ น้ำก๋วยจั๊บ น้ำแดงนะคะ โอ้โห เต็มถ้วยเลยจ้ะพี่น้อง ก๋วยจั๊บก็มีกระเพาะหมูนะจ้ะ มีเต้าหู้จ้ะ หมูกรอบด้วยจ้ะพี่น้อง ก๋วยจั๊บน้ำแดง มีไข่จ้ะพี่น้อง เจ้านี่แซ่บจ้ะ มึงแซ่บซีซี มึงแซ่บอ่ะ แซ่บจ้ะ กินกับคุณผัว มากินข้าว เข้ามา กินนำกันจ้ะ กินข้าวนำกันพี่น้อง
มาพี่น้องมา ข้าว
ใส่พริกด้วยจ้ะ
กินกันเลย กินกันเลย หิวแล้ว โอ้ ยังหลาย
เดี๋ยวมีเนื้อย่างแน่ แล้วก็ไก่ทอดจ้ะ หนึ่งอีก กินกับข้าวเหนียว <laughs> ก๋วยจั๊บนำแน่จ้ะ กินนำกันเด้อ พี่ๆ อยู่ฝั่งลาวและฝั่งไทยจ้ะ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนนะคะ เพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ มากินด้วยกันกับไซซี่ด้วยจ้ะ หวาน
น้องไก่
ไซซี่ไปเอาเนี่ยมาตื่มก่อน
ใส่พี่น้องแล้วเนาะ
รู้สึกว่าทุกคน
ลูกกูทุกคนนะ กินนำกัน
ตื่มน้ำปลาก่อน ที่กระโดด มาจ้ะ มาลุยกันเลยพี่น้อง มากินกันเลยจ้ะ กินข้าวยามมื้อเช้า แซ่บ
ถ้าจะซื้อมากิน ซื้อมากินเนี่ยพี่น้อง ซื้อบ้างไปใส่บาตร
จ้ะ แซ่บจ้ะ ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บน้ำแดงเนาะ ก๋วยจั๊บน้ำแดงจ้ะ แม่นก๋วยจั๊บน้ำใสได้จ้ะ พ่อเนาะ อ๋อ สุดยอดเลย แซ่บ แซ่บบ่จ้ะ
แซ่บพี่น้อง แซ่บ
กินบ่ก๋วยจั๊บ
กิน
กินข้าวสองเฒ่าพี่น้องเอ้ย เพิ่นใส่ไข่นำจ้ะ ต้มไข่พะโล้ ชุดหนึ่ง 50 บาทเพิ่นขาย แซ่บอยู่จ้ะ ชุดละ 50 บาท ก็พอกินพี่น้อง เต็มถ้วย มีหมูกรอบ
แล้วพี่น้องกินกันแล้ว
ตอนนี้ก็ห่อละ 5 บาทพี่น้อง
เนื้อห่อละ 5 บาท
บางเจ้าเพิ่นก็ขาย 10 บาท 10 บาทก็สิหลายแหน่จ้ะ อันนี้คือกระเพาะหมูเด้อจ้ะ กระเพาะหมูเด้อจ้ะพี่น้อง นี่กระเพาะหมูจ้ะ เพิ่นใส่ก๋วยจั๊บ เพิ่นใส่หลายอย่าง มีหมูกรอบ กระเพาะหมูแน่ กระเพาะหมู อันนี้ลิ้นหมู ลิ้นหมูจ้ะ ลิ้นหมูจ้ะ เนี่ย มีใหญ่ทั้งหมูกรอบทั้งลิ้นหมูจ้ะพี่น้อง ครับ
แซ่บพี่น้องครับ
แซ่บหลาย เบิดข้าวสองห่อเลย
เบิดสองห่อ
เส้นก๋วยจั๊บเพิ่นก็อ่อนนุ่มเลยจ้ะ บ่แข็ง แซ่บ 50 บาทเต็มถ้วยเลยพี่น้อง ฮ้อน ฮ้อนหลาย เนื้อชิ้นใหญ่ใช้น้ำก๋วยจั๊บเลยพี่น้อง หยดลงก็กินต่อเลย <laughs> ต้นฮ้อนมีแฮงยามมื้อเช้าอะจ้ะ ต้นน้ำฮ้อนมีแฮง สดชื่น ก็สิเริ่มอิ่มไปละ <laughs> เริ่มกินอิ่มแล้ว กินแล้วจ้ะ เต็มถ้วยพี่น้อง ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง แล๊กชี้ ชาแนล ด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ และเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามรับชม แล๊กชี้ ชาแนล นะคะ ขอบคุณนะคะพี่ๆ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้า สวัสดี
ครับ บาย